สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องฮักฐาคนปะคำนะจ้ะมื้อนี้เฮาก็สิมาห่อข้าวสาก มาห่อข้าวสากไปวัด เพราะว่าก็สิมีไปตอนเช้าพร้อมเนาะ ตอนเช้าตอนอ่าก็สิเป็นตอนไปจังหันนี่ก็สิรอบนึงแล้วก็สิไปตอนเพลอีกรอบนึงตอนเพลนี่เฮาสิไปยายข้าวสากแต่ว่าตอนเช้านี่สิไปจังหัน อันนี้ตื่นขึ้นมาแต่เช้ามาเตรียมห่อข้าวสากว่าใส่อีหยังแหน่ว่าติอันนี้เฮาก็สิใส่หมากยาผู้พันเนาะจ้ะส่วนหนึ่ง อันนี้ ทางบ้านเฮาก็สิเฮ็ดจั่งซี้แต่บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ได้แล้วเฮาก็มาห่อ เฮาก็สิห่อแบบนี้ แล้วก็เอาไม้ เอาไม้จิ้มฟันนี่ล่ะเหน็บ ไปแบบนี้ มื้อนี้บุญข้าวสากเนาะมื้อวานนี่ก็เป็นมื้อมื้อสารทมื้อสารทก็คือพี่น้องเพิ่นก็สิเอาอ่ามายามปู่ยามย่าเพิ่นก็สิเอาอันมีหยังก็เอามาแลกเปลี่ยนกันเนาะจ้ะน้องสิไปยามกันเนาะพอได้ยามมาแล้วเฮาก็ได้อันใดนั่นเฮาก็เอามา นึ่งมาเฮ็ดนี่อันนี้เฮาก็ได้จากลูกหลานมาเฮาก็มาเฮ็ดอันนี้เพื่อที่เฮาสิเฮ็ดใส่ห่อข้าวข้าวสากเด้พี่น้องอันนี้คือเฮาเตรียมเนาะ อันนี้เป็นห่อหมากยาผู้พันที่เฮาเตรียมไว้ เสียงรถมอไซค์ดัง วันนี้เราก็สิมาเตรียมห่อข้าวสากเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ใบตองเฮา ที่สิมาห่อหน้าบ่ทันได้ล้างดอก <laughs> ตื่นมาแต่เช้า ตื่นมาแต่เช้าอันนี้เป็นห่อหมากยาผู้พันที่เฮาห่อแล้วๆเนาะนี่ ที่เฮาห่อแล้วๆเอาไว้ก่อนแล้วเฮาสิมาห่อข้าวสากต่อเด้อพี่น้อง ข้าวสากว่าเฮาใส่อิหยังแหน่ว่าติ เฮาก็สิใส่ทุกอย่าง เป็นอาหารการกิน เพิ่นเฮ็ดอ่าว่าห่อให้ผีเนาะแต่ก็สิมีห่อข้าวใหญ่ห่อข้าวน้อย อันนี้เฮาก็สิใส่อิหยังแหน่ว่าติแนมเห็นบ่ บ่เห็นเนาะ เอา ถ้าอันนั้นก็สิบ่เห็นคน เอาจั่งใดดีเดี๋ยวเด้อบ่อันนี้ดอกอันนี้แนวที่เฮาเตรียมไว้เฮามีหยังเฮาก็สิใส่ไปเป็นแนวอยู่แนวกินแนวอยากเนาะผลไม้รากไม้เฮาก็ใส่ไปอันนี้ ที่เฮาได้จากลูกหลานที่มามาสาดเฮาเมื่อวานเนาะพี่น้อง มีข้าวโพดมี มันแก้วมีกล้วยมีผักนางยางหญ้า นี่มีผลไม้รากไม้อิหยังเฮาก็ใส่ไปเลย เฮาก็ใส่ลงไป มันแก้ว มันแก้วเฮาก็นึ่งสุกเรียบร้อยนึ่งมื้อเช้านี่จ้าพี่น้อง พริกเขือเกลือปลาร้าใส่ลงไปแนวอยู่แนวกิน แนวอยู่แนวกิน อันนี้เฮาสิใส่ปลา เฮาปิ้งปลาเฮาก็สิใส่ห่อห่อข้าวผี มีแจ่วเฮาก็ใส่ไป ใส่ทุกอย่างที่เฮากิน มีหยังเราก็ใส่ แล้วก็ข้าวสากเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวสากลงไป อันนี้ก็ มีกล้วยอ้อยซอยปีบักอื้อบักอีหยังเราก็ใส่ไป แล้วเราก็สิใส่ขนม แล้วก็เป็นข้าวดำข้าวแดงอีกเนาะพี่น้อง สิเป็นข้าวดำข้าวแดงเราก็สิใส่ข้าวดำข้าวแดงข้าวขาวอิหยังสิเราก็สิใส่ลงไปในห่อ ใส่เป็นแนวอยู่แนวกิน ข้าวดำข้าวแดงเราก็ใส่ลงไป พอเขาใส่ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้ เราก็จะมาทำการห่อเพิ่นก็สิเฮ็ดคล้ายๆกันนี่แหละเนาะจ้ะ แต่ละถิ่นแต่ละบ้าน เราก็สิทำการห่อ ห่อเสร็จแล้วเราก็สิเอาอันนี้เหน็บ เอาไม้จิ้มฟันนี่เนาะแต่ว่าแนมบ่เห็นดอกพี่น้อง คือหัวขี้ลายแท้ <laughs> กะตองมันน้อยนะก็สิได้อยู่ประมาณนี้พอได้อยู่ประมาณนี้นะอันนี้หัวขี้ลาย <laughs> เพราะว่าแนวกินมันหลาย <laughs> ตื่นมาทันได้ล้างหน้าเด้อนี่พี่น้อง ตื่นมาทันได้ล้างหน้า อันนี้เป็นที่เขาห่อไว้เป็นหมากยาผู้พันเขาก็สิเอามาใส่กันแบบนี้ เอาใส่กันแบบนี้ แล้วก็เอาไม้ อันนี้เพื่อเขาสิเอาไปยายข้าวสากเนาะเอาไปยายน้ำหัวน้ำสวนใส่ใส่เอ่อ ใส่ไห่ใส่นาใส่ข้าวใส่มันใส่หยังเพิ่นก็ว่าให้มันงามมันหยังเพิ่นก็ว่าไปเฮาก็เฮ็ดตามประเพณีไปเนาะจ้ะอันนี้คือเฮาห่อแล้วอันนึง ตอนนี้เฮาก็สิห่อไปอันที่สองเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวสิให้เห็นชัดๆเด้อจ้ะพี่น้องว่าเฮาใส่อิหยังแบบใด อันนี้เราก็จะมาให้เห็น ว่าเฮาใส่อิหยังแหน่ เฮาก็สิใส่อันนี้เป็นข้าวโพดเนาะ มีหยังเฮาก็ใส่ไปผักนางยางหญ้าที่เฮาได้พริกเขือเกลือปลาร้า ใส่ลงไปเลย กล้วยอ้อยซอยปี มีหยังเฮาก็ใส่ไป อันนี้เป็นแนวกินเนาะ เป็นปลา เฮาก็ใส่ไปพริกแก้ว ไผมีหยังก็ใส่ไปเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าห่อข้าวสาก เพิ่นก็สิมีข้าวดำข้าวแดง ข้าวดำข้าวแดงข้าวขาวอิหยังนี่ล่ะเฮาก็ต้องใส่ไป แต่ว่าข้าวติดมือนั่น ข้าวติดมือ แล้วก็จะใส่ข้าว ข้าวตอกแตก ใส่แล้วแล้วเราก็ห่อ ใส่เสร็จแล้วเราก็ห่อ พริกเกลือเกลือปลาร้าอิหยังเพิ่นก็ใส่เบิดนั่นล่ะเนาะแต่ว่า ไผมีหยังก็ใส่ไป เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เราก็ต้องอันนี้ไว้ ดีๆบ่ให้เหี่ยเนาะ เพราะว่ายามเราไปยายถ้าเราใส่อันนี้หลายก็สิหล่น อุ๊ยตองคือแตก ตองคือแตก ตองแห้งบ่ดี เอาใหม่ อันนี้เราสิเอาไปตอนเพลเด้อนี่พี่น้อง มียุงพร้อม นี่ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ แล้วเราก็สิเอามาใส่กับที่เราห่อหมากยาผู้พัน เอามาใส่กัน แล้วก็เอาไม้คัด เราก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณอ่าเจ็ดหรือเก้าอันจังซี่เนาะ อันนี้ล่ะจ้าอันนี้ข้าวสากที่เราไว้ให้เอาไปยายอันนี้คือเราทำการห่อ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเคยไปญาดข้าวสาก ม่วนกุ๊บ <laughs> เล่นญาดข้าวสากกันอันนี้เพิ่นก็สิบ่ได้เอาไปนั่นเด้อันนี้เพิ่นสิเอาไปเหน็บไปนำต้นไม้นะจ๊ะแถวนี้เพิ่นสิเอาไปห้อยไว้นำต้นไม้ พอห้อยไว้นำต้นไม้เสร็จซึบปึ๊บเพิ่นก็สิกะว่า ผีปู่ย่าตายายเพิ่นมาเอาอีหยังเรียบร้อยแล้วจังซี้เพิ่นก็สิตีกลองเนาะตีกลองให้เราไปเก็บข้าวสาก ตอนเช้าก็สิเตรียมตัวไปวัดนะคะแต่ตอนสายเราก็ไปเพลต่อ แนวกินหลายก็ห่อได้ห่อบักใหญ่พุ่นเด้พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็สิออกไปวัดนะจ้ะแล้วก็ตอนเพลเฮาก็สิไปย้ายข้าวสากไปย้ายข้าวสากกัน ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องฮักฐาคนปะคำให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะคะ